จริงเพลงนี้มันมี
เออเป็นคำที่
ใช่แน่ๆเหมือนดูออกยังไง
ยังไงยังไง
ใบ้หน่อย
มันเขียนว่ามาเฟียหรือเปล่า
สวัสดีครับพวกเรา ATLAS
ครับผมเจษนะครับ ATLAS
ผมยอน
สวัสดีครับ
สวัสดี
เราไหว้ก่อนแล้วเราค่อยสวัสดี
สวัสดีครับพวกเรา ATLAS
สวัสดีครับผมเจษนะครับ
ผมมิวออนครับ
สวัสดีครับพวกเรา ATLAS ครับเจษนะครับ
มิวออนครับ
ไนซ์ครับ
จูเนียร์ครับ
ภูมิครับ
แพทครับ
เออร์วินครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ในช่อง Candy ของรายการ To Do List ครับผม
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะครับพี่ๆเนี่ยจะมีเกมหรือว่าภารกิจมาให้พวกเราครับ
อ่า
ซึ่งเกมนั้นก็ชื่อว่า
Mafia Candy Challenge
สำหรับรอบแรกนะคะจะเป็นหมวดสัญลักษณ์จับฉลากได้เลยค่ะ พร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะเริ่มจากน้องเจษ
เป็นสัญลักษณ์ที่มักเห็นได้หลาย ๆ ที่ครับ
เป็นสัญลักษณ์ที่มีความสุขครับ
เก่า
ทุกคนทั่วโลกรู้ครับ
เคยพิมพ์ใน บี บี
เป็นสัญลักษณ์ที่ผมใช้บ่อยมาก
ทุกคนเห็นแล้วยิ้มครับ
โอ้ยากอ่ะ
เป็นสัญลักษณ์ที่ผมไม่ค่อยใช้
เป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายหลายแบบครับ ก็มันมีความหมายหลายแบบจริงๆ
โอเคอ่ะได้
เป็นสัญลักษณ์ที่มีนิ่งประจำตัว
เป็นสัญลักษณ์ที่พี่จูไม่ค่อยใช้ครับ ก็พี่ไม่ใช้จริงไม่ใช่หรอ
อ่ะเป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นบ่อย
มองเหมือนสิ่งสิ่งหนึ่ง
ดูแล้วดูอีกเห็นแล้ว
เห็นอีกใช่ไหม
โอเคผมรู้แล้ว
รู้แล้ว
ยังไม่รู้เลยอ่ะ
ก็ไม่รู้อยู่แล้วไงเป็น
เขาไม่รู้อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวรู้แล้ว
เดี๋ยวรู้แล้ว
เออ
ไหนใครจะตอบยกมือขึ้นค่ะ โอเคตอบได้เลยว่าคิดว่าใครคือมาเฟีย
ม้วนกับพี่ภูมิครับ
มิวออนกับแพท
มิออนกับภูมิครับ
เจสกับมิวออนครับ
มิออนกับพี่นายครับ
มิวออนกับแพทครับ
พี่ไนท์กับแทดครับ
สองคนที่ได้รับเลือกเป็นมาเฟียเมื่อกี้ไหนยกมือหน่อย เอ เฉลยให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าเราเนี่ยใช่มา เฟียหรือไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อ้าว ชาวบ้าน
เฮ้ย
เนี่ย
มาเฟียอีกคนนึงอะคือใคร
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าต้องเป็นเจน
ได้ไงอ่ะ
มันดูออกมันดู
แต่ทุกคนโหวต
มันดูออก
ใช่หรอความหมายมันไม่ใช่หรอก
ส่วนตัวคิดว่าสัญลักษณ์อะคืออันนี้ เพราะมันเก่า
งั้นผมอันนี้เว้ยอันนี้อะไร
ก็ภูมิชอบใช้ ภูมิชอบใช้คือสัญลักษณ์ที่คิดว่า ใช่คืออันนี้ครับ ใช่ไหม
เอาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ชาวบ้านเฉลยให้ให้มาเฟียฟังหน่อยสิ
แตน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  สัญลักษณ์ ATLAS นั่นเองค่ะ
ไป
หมวดในรอบนี้คือหมวดภาษา เริ่มจับฉลากกันได้เลยค่ะ
คำนี้ภูมิกับแทดพูดบ่อย
มีคนใช้เยอะครับ
ได้ยินกันบ่อยครับ
คำนี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว
ใช่หรอ
มาเวสาระ
จริงๆ เพลงเนี้ยมันมีคำเนี้ยมันมีมานานแล้ว
อ่า
เพลงเนี้ยมันมีมานานแล้วเว้ย
อ่า
แล้วมันเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์
เป็นคำที่ไม่ได้มาจากภาษาไทยครับ
ฮิตมาก
เป็นคำที่ถ้าให้เนี่ยสะกดเป็นภาษาไทยสะกดไม่ถูก
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออเป็นคำที่
ใช่แน่ๆเหมือนดูออกยังไง
ยังไงยังไง
ใบ้หน่อย
มันเขียนว่ามาเฟียหรือเปล่า
เป็นคำที่ภูมิชอบพูดครับ
ก็ภูมิพูดไปแล้วภูมิชอบพูดภูมิพูดไปแล้วภูมิพูดไปแล้วไง
ไม่รู้ ไม่รู้แล้ว
ผมว่าไม่ต้องใบ้แล้วผมว่าโหวตเลยดีกว่าเพราะผมรู้แล้ว
โหวตได้เหมือนกัน
มีสองคน
โหวตได้เหมือนกัน
อีกคนนึงผมว่าผม
ผมได้แล้วเหมือนกันได้สองคนแล้ว
คิดว่ามาเฟียคือใครคะ
เออวินกับพี่จูครับ
เออร์วินกับจูเนียร์ครับ
เออวิจูเนียร์เหมือนกันครับ
พี่จูกับพี่เจษครับ
ทำไมรู้สึกว่าเป็นมวนวะแต่ว่า
อ่ะพูดละพูดละไม่ไม่
พี่จูพี่จูกับมวนครับ
ผมว่าไม่ใช่ผมอะ
ผมว่าไม่ใช่ผมแน่ๆครับ
ว่าผมว่าเราต้องใบอีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องไปแล้วพี่
เพื่อให้
ไม่ต้องใบแล้ว
เพื่อให้รู้กันเป็นใคร
ไม่ต้องใบแล้ว
เออ
จะใบให้
ก็ไม่ช่วย
จะใบให้
อีกเราก็ไม่ช่วย
ผลเป็นเอกสารค่ะ
หนึ่งสองสาม
กดอยู่แล้วว่า M A F I A
เอ
คำนี้ฮิตใช่ปะ
เออ
แล้วสายแทดกับพี่ภูมิใช้อะ
เออ
แบล
แบลมีความแบลหน่อยแอบใบ้ว่าเป็นเพลงผมแทงไงก็คิมิโนโตะ
อ่ะผมว่าใช่
พวกเราตอบว่า
คิมิโนโตะนะไม่ลองต่อ
ร้องต่อได้ป่ะ
ได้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 
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ คิมิโนโตะนันเจนะนะเจนะเจนะกิโต
เห็นปะผมบอกแล้วคิมิโนโตะ
คือไม่รู้เรื่องเลยเอาดูนะงงไปตึบเลย
หมวดหมู่อาชีพนะ
ตัวใหญ่ครับ
มักนั่ง
แข็งแรงครับ
มีอายุหน่อย
ไม่ใช่ใครๆก็เป็นได้ครับ
ใส่สูทครับ
ใส่กางเกงครับ
มีอำนาจครับ
ชอบเซ็นฮะ
อยู่ชั้นสูงครับ
ไม่ขับรถ
แต่จะขับรถก็ได้
ถูกต้อง
อ่าจะขับก็ได้
ฮิตใน TikTok
ทายครับ
ทาย impostor แล้ว
ทายครับโหวตครับแพทกับนายครับ
แพทแพทกับพี่นายด้วยครับ
เอ่อแท็กกับนายก็ได้ครับ ตามเพื่อน
พี่พี่พี่เดี๋ยวก่อนจริงๆจริงๆไม่ใช่ผมเลย
เราได้ยินบ่อย
ดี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 
เขาอาจจะปั่นมาเฟียก็ได้
ใช่นี่กำลังนี่กำลังพยายามปั่นมาเฟียเว้ยเพราะว่ามันคำตอบอะที่ใบ้มันมันง่ายมากเลยนะ
เราจับไปทีละคนได้ไหม
ได้จับทีละคน
เอาคนหนึงก่อนผมว่าแทดครับแทด
อ่ะแท
ผมว่าแทดครับ
แทดแทด
เดินเดิน
มันไม่ใช่แต่ตัวใหญ่แล้วแข็งแรงแล้วเมื่อกี้
ไม่เนียน
อ่ะ
เลขคนอ่ะ
ไว้ต่อ
มีเงิน
สุขุม
สุขุม
กันไกล
โอ้ impostor คนใหม่แล้ว
กันไกล
อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมา
เจอคนใหม่อ่ะ
โอ้
อ่ะต่อ
ปวดหัว
เอ่อไม่ใช่แค่นี้เลย
ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่แค่นี้เลยรู้แล้ว
มันอะไรวะโอเค
โอเค
ที่หนึ่ง
เดินทางไปหลายจังหวัด
มีสไตล์ครับ
พร้อมจะเลือกอีกคนยัง
พร้อมครับ
พร้อมครับ
อ่า อีกคนคือใคร
ผมก็ยังว่านายอยู่ครับ
ผมว่าไม่ใช่นาย
มันมันไม่หรอก
ไม่ไม่ผมว่าไม่ใช่นาย
เฮ้ย
ผมว่าภูมิครับ
ผมว่าพี่ไนท์
เธอโหวตฉันใช่ไหม
ใช่
ฉันโหวตเธอ
โอเคได้
งั้นตอนนี้พี่ภูมิสาม
กัน
ใช่
พี่นายสอง
เออ
ผมโหวตพี่นาย
เอ้า
ทำไมไม่มีใครเคยดูไม่เคยเข้าใจผมอ่ะไม่มีใครเข้าใจผมเลยตอนเนี้ย
ผมว่าตอนนี้ผลโหวตได้แล้วครับ มากที่สุดคือนายครับผม
มาเฟียตัวจริงคนไหนคะ
ผมเองครับ ผมเองครับ
ผมบอกแล้วก็บอกแล้ว ไม่เชื่อ
ทีม
เขาไปหลายจังหวัดได้ไง
เก่งมาก
แล้วขำอะไรวะขำคืออะไร
นี่ไม่ใช่ประธานบริษัท
อันนี้ต้องเดาเดาคำใช่ไหมครับ
ใช่ให้มาเฟียเดาค
ประธานบริษัทครับ
ไม่คนไหนหลุดไปแล้วเมื่อกี้
จีเนียส ไม่ยอมเชื่อผมเองไม่ยอมเชื่อผมเองเชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
ท่านประธานครับ มันอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
ท่านประธานงั้นเหรอ
ประธาน
ต้องถามพี่ภูมิงี้ ก่อนที่จะตอบอันเนี้ยคิดอะไรอยู่หมายถึงว่าเป็นอาชีพ
เดินทางไปไหนก่อน
ไปไหน
เดินทางไปไหน
ตอนแรกเอาตอนแรก
ตอนแรกเป็นอะไร
ตอนแรกคิดว่านายก
ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดจะมี สาม คนด้วยกัน เท่ากับว่าสี่คนที่เหลือก็จะได้บทลงโทษไปนะคะ
โอ้โดนสี่คนเลยเหรอครับ
ด้วยนะ
ไม่โดนไม่โดนเลย
ไม่ไม่โดนดิ
เรารอดแน่พี่จู
คนแรกผู้ชนะนะคะก็คือจูเนียร์ค่ะ
ตามเลย
ผู้ชนะคนที่สองนะคะคือน้องภูมิค่ะ
ก็ผมรอดมารอบเมื่อกี้อ่ะ
อ่ะ
ไม่เห็นหน้ายินดีด้วยเลย
ผู้ชนะคนสุดท้ายค่ะ ก็คือน้องเออร์วินค่ะ
เฮ้ สบายสบายและนี่คือบทลงโทษของเรานะครับ ก็ให้ผู้ชนะเนี่ยร่วมกันแต่ง costume สุดป่วน ให้ผู้แพ้นะครับผม
อันเนี้ยพี่บูมใส่แล้วโคตรคันเอาเอาอันเนี้ย
อันนี้
แชทต้องมีรอยสักแล้วกัน
โอ้โหแชท โอ้ยแม่
มาแล้วมา เล่นกับกล้องหน่อยเล่นกับกล้องหน่อย
พ้นหน่อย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 
ถอดแว่น
มันไม่ออก
มือออกหน่อยครับบังหน้าน้องบังหน้าอยากเห็นหน้าน้องชัด
น้องเป็นดาว
เออ เออ
น้องชอบลูกโป่ง
เอ๊
ไม่ใช่
ไม่มีอะไรหรอก
อ้าวมึงบอกคนมา
ฮะ อ๋อไม่ไม่ไม่บอก เออไม่ฟังเลยไม่เห็นใช่
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น